มาดูการประกอบถังเลี้ยงจิ้งหรีดกันนะคะ เราจะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือฝ้าฉาบเรียบนะคะ ตัวนี้
ขนาดของถังก็ เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบสูงหกสิบเซน
อันนี้เป็นการประกอบด้านข้างนะคะ วาง มาพี่จับ พี่อย่าบอกผมผิด โอเค อันนี้ก็เป็นการประกอบอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นด้านข้าง ของถังจิ้งหรีด Two, three อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราประกอบด้านหน้านะคะ
พูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้เราจะประกอบด้านหน้านะคะ เป็นชิ้นที่สี่ โอเค อันนี้เราจะมาประกอบชิ้นที่ห้านะคะ ซึ่งเป็น ชิ้นสุดท้ายละ เคาะเข้ามานี้เนี่ย มันเหมือนไม้มันเหมือนอ๋อนี่เราจะอัดซิลิโคนนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียด เพราะว่าจิ้งหรีดจะตัวเล็กมาก ถ้าเราไม่อัดซิลิโคนเพื่อเก็บตามมุมตามขอบที่มีรูรั่วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะออกได้ค่ะ หลังจากที่เราอัดซิลิโคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมี ทำการติดเทปกันลื่นนะคะสำหรับป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดขึ้น ไต่มาบนฝาถัง หลังจากที่เราอัดซิลิโคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ติดเทป กันลื่นสองชั้น เดี๋ยวเราจะมาทำการปิดฝาถังด้วยผ้าไนล่อนสีเขียว กันจิ้งจกและสัตว์ อื่นจะเข้าไปกิน แมงสะดิ้งนะคะ ตีเลยก็ตีเลยก็ เดี๋ยวพี่ดึงให้ ตอนนี้เราก็ทำถังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มจัดเรียงรังไข่ โดยการใช้ขารองรังไข่นะคะ ก็จะเป็นไม้ ความสูง แปดสิบ เซนนะคะ กว้าง ยี่สิบห้า เซน ยาวก็ ตรงนี้ก็แล้วแต่วัสดุที่เรามีอะค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องวัดยาวขนาดไหนนะคะ เราก็จะเอามาเรียงข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็ยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะสำหรับอนุบาลจิ้งหรีดเล็ก